มาดูการแสดงของเจ้าโลมาและแมวน้ำแบบใกล้ชิด ได้เห็นความน่ารักและความฉลาดของน้อง ซึ่งที่นี่เนี่ยอยู่แค่พัทยา วันนี้พิเศษสุดๆ ได้จับน้องโลมา และนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ดูโลมาแบบใกล้ๆ เรียกได้ว่าดูแบบสามมิติ มีน้ำพุ่งออกมาโดนตัวด้วย เราเลือกซื้อตั๋วแบบ deluxe กับ friend ticket ตั๋วดีราคาเพื่อน เพียงแค่เราสั่งซื้อทางเพจแล้วรับ e-ticket มาเที่ยวได้เลย เปิดโชว์ด้วย ดูความฉลาดของเจ้าแมวน้ำทั้งปรบมือทั้งร้องเพลง น้องทำได้ยังไงกันเนี่ย เดินตามครูฝึกก็ได้นะ เต้น B-boy เขาก็ทำได้ การแสดงของเจ้าแมวน้ำก็ประมาณ สิบห้า นาที แล้วน้องโลมาของเราก็มาแล้ว เปิดฉากด้วยการให้น้องแจกความสดชื่นให้เรา ที่ตรงเรานั่งก็จะเปียกนิดนึงค่ะ ครูฝึกเนี่ยเขาก็จะให้น้องโชว์ความสามารถทั้งลอดห่วง ตีลูกบอล แล้วก็ให้น้องระบายสีด้วยนะ ใครอยากเป็นเจ้าของภาพก็มาจับจองกันได้ เราก็เพิ่งรู้ว่าเจ้าโลมามีความสามารถเยอะแยะมากมาย แล้วอันนี้ตื่นตาตื่นใจสุด เป็นการยืนบนปากโลมาไม่น่าเชื่อว่าเจ้าโลมาแข็งแรงขนาดนี้ แล้ววันนี้เราก็ได้ถ่ายรูปกับเจ้าโลมาเป็นครั้งแรก น่ารักมาก พิเศษสุดๆสำหรับใครที่อยากว่ายน้ำกับโลมา ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ ใครอยากจะสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ แนะนำมาที่นี่ได้เลยค่ะ